จะเป็นเจ้าของธุรกิจทั้งทีต้องมีร้านจัดเต็มแบบนี้เลยค่ะ อันนี้จะเป็นสุดยอดแฟรนไชส์ขายขาดที่ขายดีของลุงแก่นเลยค่ะ ได้ทางร้านเป็นของคุณพี่เลยค่ะ ไม่มีสัญญา ไม่มีค่าเช่ารายเดือนจ่ายครั้งเดียวจบ ได้อุปกรณ์ทั้งเซ็ตพร้อมเปิดร้านทันทีค่ะ แฟรนไชส์เซตนี้นะคะ ราคา 25,999 บาทค่ะ ก็จะได้รถเข็นทั้งคันแบบนี้เลยค่ะ มีป้ายชื่อร้านป้ายเมนูให้ครบเลยค่ะ อุปกรณ์เราก็มีให้ครบเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหัวเตาแก๊สแล้วก็ซึ้งนึ่งให้อย่างละ 2 ชุดค่ะ ถุงไม้จิ้มแล้วก็ขวดใส่น้ำจิ้มกระปุกใส่กระเทียมเจียวค่ะ แล้วก็แถมหมวกกับผ้ากันเปื้อนให้แบบนี้ 2 ชุดค่ะ ยังไม่พอนะคะ เรามีขนมจีบแบบนี้ไปพร้อมขายเลยค่ะ ขนมจีบตัวนี้ก็จะได้ทั้งหมด 240 ลูกนะคะ ส่วนซาลาเปาแบบนี้เลยค่ะ จะได้ทั้งหมด 84 ลูกค่ะ ขนมจีบเราก็จะมีน้ำจิ้มกับกระเทียมเจียวแถมไปให้ด้วยค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะจัดส่งฟรีให้ถึงหน้าบ้านเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะ เราทำการตลาดให้ด้วย เพราะเพจเรามีคนติดตามมากกว่า 200,000 บวกๆเลยค่ะ เซตนี้นะคะ รับรองว่าได้ไปขายดีขายง่ายคืนทุนไวแน่นอนค่ะ ถ้าใครสนใจก็สามารถทักมาหาลุงแก่นได้เลยนะคะ พร้อมส่งฟรีทั่วไทยค่ะ